เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมราคาทองคำมันถึงได้ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเหมือนเดาใจไม่ถูกเลย วันนี้แหละครับเราจะมาถอดรหัสไขปริศนาเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน
คือไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยนะครับ ทองคำเนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่แบบอยู่เหนือกาลเวลาจริง ๆ เป็นสินทรัพย์ที่คนทั้งโลกเชื่อมั่นกันมาเป็นร้อยๆ ปีแล้วว่า ยังไงซะมันก็จะรักษามูลค่าของมันเอาไว้ได้
และนั่นก็คือคำถามสำคัญของเราในวันนี้เลยครับ การทำความเข้าใจราคาทองคำเนี่ยมันเหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ๆ สักภาพหนึ่งเลย ที่แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยต่างก็มีความสำคัญ แล้วก็เชื่อมโยงถึงกันหมด
เอาละครับ เราจะมาค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์กันไปทีละชิ้นๆเลย ตั้งแต่ปัจจัยที่เบสิกที่สุด ไปจนถึงปัจจัยทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อเราเห็นภาพรวมทั้งหมดของปริศนานี้กันครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ชิ้นส่วนแรกกันเลยดีกว่า ราคาทองคำที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆนะ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการผสมผสานกันของทั้งเรื่องเศรษฐศาสตร์ การเมือง แล้วก็พฤติกรรมของผู้คนทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
ปัจจัยแรกสุดเลยนะครับ และเป็นพื้นฐานที่สุดของทุกสิ่งในตลาดก็คือหลักการที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเรื่องของอุปสงค์และอุปทาน หรือ demand กับ supply นั่นเองครับ
หลักการนี้จริง ๆ ง่ายมากๆเลยครับ เมื่อไหร่ที่คนอยากได้ทองคำมากกว่าปริมาณทองคำที่มีอยู่ ราคามันก็สูงขึ้นเป็นธรรมดา แต่ในทางกลับกัน ถ้ามีทองคำล้นตลาดแต่คนไม่ค่อยอยากได้ ราคาก็จะลดลง อืม มันเป็นนกลไกพื้นฐานที่ขับเคลื่อนทุกอย่างเลยครับ
ทีนี้มาลองดูฝั่งของความต้องการหรือ demand กันบ้าง ตัวเลขที่เห็นอยู่นี้คือ ปริมาณความต้องการทองคำทั่วโลกในแต่ละปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ตัน โห เพื่อให้เห็นภาพนะครับว่ามันเยอะขนาดไหน นั่นคือน้ำหนักที่เทียบเท่ากับช้างแอฟริกากว่า หกร้อย เชือกเลยนะ เป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก แล้วก็แสดงให้เห็นว่าโลกของเราเนี่ยมีความต้องการทองคำสูงขนาดไหน แล้วทองคำทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ คือตรงเนี้ยนะครับเป็นข้อมูลที่ผมว่าหลายคนอาจจะอึ้งไปเลยก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตั้ง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ของทองคำที่หมุนเวียนในตลาด มันไม่ได้มาจากการขุดใหม่นะครับ แต่มันมาจากทองคำเก่าที่เอามารีไซเคิลกับที่ธนาคารกลางของประเทศต่างๆ เขาขายออกมา ส่วนที่มาจากการทำเหมืองใหม่จริงๆเนี่ยมีแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เองครับ น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
เอาละมาต่อกันที่จิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของสกุลเงินที่ใช้ซื้อขายทองคำซึ่งต้องบอกว่ามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อราคาทั่วโลกเลย
และนี่คือจุดสำคัญเลยครับ ไม่ว่าจะซื้อขายกันที่ไหนในโลก ราคาทองคำจะถูกอ้างอิงเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลัก ดังนั้นค่าเงินดอลลาร์จึงส่งผลกระทบโดยตรงเลยครับ
ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะสวนทางกันเสมอครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนเวลาที่เราจะไปเที่ยวต่างประเทศ ค่าเงินบาทเราแข็ง เราก็จะรู้สึกว่าของที่นู่นถูกลง แลกเงินได้เยอะขึ้น แต่ถ้าเงินบาทอ่อนเมื่อไหร่ โอ้โห ทุกอย่างก็จะดูแพงขึ้นมาทันที หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนค่า ประเทศอื่นๆ ก็จะรู้สึกว่าทองคำถูกลง ก็อาจจะอยากซื้อมากขึ้นนั่นเองครับ จิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปนี่อาจจะดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ในตอนแรกนะครับ แต่กลับมีความสัมพันธ์ที่สำคัญอย่างน่าประหลาดใจเลย นั่นก็คือความเชื่อมโยงระหว่างราคาน้ำมันกับราคาทองคำครับ สไลด์นี้จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นครับ คืออย่างนี้ครับ พอราคาน้ำมันซึ่งเป็นต้นทุนของแทบทุกอย่างมันสูงขึ้น มันก็จะไปผลักให้ราคาสินค้ากับบริการอื่นๆ สูงตามไปด้วย หรือที่เราเรียกกันว่าภาวะเงินเฟ้อไงครับ ซึ่งมันทำให้มูลค่าของเงินสดในมือเราลดลง ในสถานการณ์แบบนี้ นักลงทุนก็เลยมักจะมองหาทองคำเพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกันมูลค่าทรัพย์สินของตัวเองครับ
และแล้วก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นปัจจัยทางด้านจิตวิทยาล้วนๆเลย นั่นก็คือบทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven ในยามที่โลกเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
ประโยคนี้สะท้อนคุณค่าของทองคำที่มันนอกเหนือไปจากตัวเลขได้เป็นอย่างดีเลยครับ เพราะในยามวิกฤตเนี่ยทองคำคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงที่มันจับต้องได้จริง ๆ
ลองนึกถึงช่วงเวลาที่มีข่าวความขัดแย้งใหญ่ ๆ หรือว่ามีวิกฤตเศรษฐกิจสิครับ เหตุการณ์เหล่านี้แหละครับ ล้วนเป็นตัวกระตุ้นให้นักลงทุนที่กำลังกังวล มองหาที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ย้ายเงินทุนของตัวเองมาที่ทองคำเพื่อหนีจากความผันผวนของสินทรัพย์อื่น ๆ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะผลักดันให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นตามระดับความกังวลของผู้คนนั่นเอง
เอาละครับ หลังจากที่เราได้ต่อจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นกันไปแล้ว ทีนี้เรามาลองมองภาพรวมทั้งหมดที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์กันดีกว่าครับ และนี่คือภาพรวมของปริศนาทั้งหมดครับ ปัจจัยหลัก สี่ อย่างที่คอยขับเคลื่อนราคาทองคำก็คือ หนึ่ง. อุปสงค์และอุปทาน สอง. ค่าเงินดอลลาร์ สาม. ราคาน้ำมันที่ไปส่งผลต่อเงินเฟ้อ และสุดท้ายเลยก็คือระดับความกังวลของผู้คนต่อสถานการณ์โลก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องเข้าใจว่าปัจจัยทั้ง สี่ อย่างนี้ มันไม่ได้ทำงานแยกจากกันนะครับ แต่มันมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ส่งผลกระทบต่อกันอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนกับการเต้นรำที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาลองคิดตามกันดูเล่นๆครับว่า ด้วยความซับซ้อนและพลวัตทั้งหมดนี้ การประเมินมูลค่าของทองคำเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นศาสตร์ที่เราคำนวณได้ด้วยเหตุและผล หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นศิลป์ที่ต้องอาศัยการตีความและสัญชาตญาณกันแน่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ